สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่ธนาซิตี้นะครับกำลัง มาดูการเปิดตัวของลูกกอล์ฟรุ่นใหม่ของ Titleist นะครับ รุ่นนี้เนี่ยมันมีมายาวนานแล้ว 24-25 ปี ปีนี้ 2025 นะครับ Pro V1 รุ่นแรกเนี่ยออกมาปี 2000 แล้ว Pro V1 เนี่ย Pro V1X ออกมาประมาณปี 2001 ถ้าจำไม่ผิดนะตัวเลขประมาณนี้ก็คือเป็นลูกกอล์ฟยี่ห้อเดียวในตลาดนะครับที่ไม่เคยเปลี่ยนชื่อรุ่นมา 25 ปีแล้วนะครับโดยเฉพาะในรุ่นของ Pro V1 ของแบรนด์อื่นนี่เปลี่ยนมาแล้วจนจำไม่ได้แล้วก็ไล่เรียงลำดับไม่ได้ว่าไหนมาก่อนมาหลังนะครับวันนี้มากับกล่องที่ผมว่าดูเรียบหรูนะ ดูเรียบหรูคือถ้าภาษา เวลาผมใช้เวลาดูของที่มันดูมีราคาเนี่ย ผมไม่ได้ใช้คำว่า artwork ดูแพง ดูแพงจริง เรียบง่ายแต่ดูแพงก็ได้ฟังคุณสมบัติคร่าวๆนะครับจากผู้เชี่ยวชาญของฝั่ง Titleist นะครับเขาบอกว่าคอนเซปต์ในการออกแบบลูกกอล์ฟ Pro V1 กับ Pro V1X ที่มีมาสม่ำเสมอตลอด 25 ปี ก็คือว่าเขาต้องการรักษาความคงเส้นคงวาหรือคงที่ของระยะโดยเฉพาะในการตีพวกเหล็กเขาไม่ต้องการให้ลูกกอล์ฟแต่ละปีเนี่ยระยะมันวูบวาบเพราะโปรเนี่ยเวลาเขาใช้ตีนะครับขึ้นไป on บนกรีนเนี่ยเขาต้องการระยะที่มันคงที่ แล้วก็ที่เพิ่มเติมเข้ามาก็คือว่าเขาพยายามออกแบบตัวผลิตลูกกอล์ฟ ให้ได้มาตรฐานให้แต่ละลูกเนี่ยในกล่องเนี่ยมันมี flight ball ที่สม่ำเสมอ เรียกว่าถ้าไม่มีความผิดพลาด error ในการสวิงหรือ tempo ในการสวิงเนี่ย ลูกกอล์ฟของ Pro V1 หรือ Pro V1X เนี่ย ในแต่ละลูกในกล่องเนี่ยแทบจะระยะคงที่ แล้วก็ flight ball เนี่ยคงที่เลี้ยวแบบไหนก็เลี้ยวแบบนั้นเลยนะครับไม่มีแบบวอกแวกหรือว่าไม่มีระยะ โดด ระยะความหมายของระยะโดดก็คือว่าระยะสั้นไปหรือว่าระยะไกลไป ซึ่งจะสร้างปัญหาในการตีเข้าไปอยู่ในระดับ pin high ของนักกอล์ฟที่ เหมือนกับถูกฝึกมาเป็นระดับอาชีพจนสามารถตีแม่นระยะเป็นระดับหน่วย 1 หลาได้นะครับเขาสามารถตีความละเอียดได้ 160 หรือ 161 หลาลูกสั้นก็มีความละเอียดถึงขนาดว่าตี 30 หลาหรือ 31 หลา หรือหย่อนมา 29 หลาอย่างเงี้ยพวกนี้มันเกิดจากแนวความคิดของ Titleist ในการผลิตลูกกอล์ฟเนี่ยให้มีระยะคงเส้นคงวา แล้วก็ flight ball ที่สม่ำเสมอ ทีนี้ตัวใหม่ตัวนี้เนี่ยครับที่หลักๆที่เขาใส่เข้ามาก็คือว่า ใช้ตัว วิธีการผลิตเทคนิคการผลิตแล้วกัน ชื่อว่า High Gradient High Gradient นั่นคือว่าเขามีการไล่ระดับความแข็งนะครับความแข็งของลูกกอล์ฟอ่ะคือถ้าเราผ่าลูกกอล์ฟมาข้างในมันจะมีแกน อย่างลูกกอล์ฟ Pro V1 เนี่ยก็จะมีโครงสร้างลูกกอล์ฟอยู่ทั้งหมด 3 ชั้น ก็มีเปลือก แล้วก็มีไส้ในเป็นแกนของลูกกอล์ฟอีก 2 ชั้น ส่วนของตัว Pro V1X เนี่ยจะมี 4 ชั้น มีเปลือกชั้นหนึ่งละ แล้วข้างในก็จะมีซ้อนๆก็อยู่อีก 3 ชั้น รวมทั้งหมด 4 ชั้นนะครับ อันนี้เป็น เป็นตัวโครงสร้างของลูกกอล์ฟทีนี้ไอ้ไส้ในของมันเนี่ยเวลาผ่าลูกกอล์ฟมาเขาจะมีไล่ความแข็งอ่อนนะครับโดย ข้างในเนี่ยมันจะอ่อนสุดแล้วก็ค่อยๆไล่ความแข็งมาเรื่อยๆจนเกือบถึงเปลือก นะครับเพื่ออะไรเพื่อให้ทำให้อัตรา spin ในการตีพวกช็อตยาวๆช็อตยาวๆก็ยกตัวอย่างเช่นพวกไฮบริดพวก fairway wood หรือว่าแม้กระทั่ง driver เนี่ยให้มัน spin ต่ำลง spin ต่ำลงเนี่ยมันก็สู้ลมได้ดีขึ้นนะครับแหวกอากาศดีขึ้นแล้วก็ทำให้ตกแล้ว ตกลงพื้นแล้วก็วิ่งได้เยอะขึ้นนะครับเมื่อเทียบกับลูกกอล์ฟที่ spin สูงกว่านี้นะครับแล้วก็อัตราการเล่นลูกสั้นอัตรา spin ในการเล่นลูกสั้นเท่าที่คุยกับโปรสดมเมื่อกี้เนี่ยครับโปรสดมบอกว่าลูกสั้นเนี่ยเหมือน feel ได้เลยนะ ในช็อตประมาณไม่ได้ไกลมากอ่ะ20-30 หลานี่ feel ได้เลยว่า spin มันเยอะขึ้นนะครับส่วนว่า feel อื่นจะเป็นยังไงเดี๋ยวลองมาคุยกับโปรสดมนะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับโปรเพชรสดมแล้วนะครับเมื่อกี้ผมบรรยายสรรพคุณคร่าวๆเกี่ยวกับ Pro V1 กับ Pro V1X แต่ว่าอันนั้นเป็นข้อมูลทางเทคนิค แต่ว่าข้อมูลของ feel จริงๆเนี่ยผมอยากให้คนที่เขาสามารถ ควบคุมพวกระยะกับ flight ball ได้เนี่ยเป็นคนบอกมาเพราะอย่างผมเป็นคนบอกเนี่ยอาจจะมือไม่ถึงนะครับสวัสดีครับโปรสดมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็จะมาสอบถามในแง่ของประสบการณ์การใช้งานเพราะว่าก็ใช้ Pro
Pro V1X
V1 มา Pro V1X มา
ครับ
กี่ปีละ
โอ้ตั้งแต่เป็นเยาวชนนะครับน่าจะ10กว่าปีแล้วครับ
อ๋อ 10 กว่าปีแล้วก็คุ้นเคยมาตลอดนะ
10 กว่าปีแล้ว ครับ
จริงๆมันมี character เด่นมากนะของPro V1 เพราะเป็นยี่ห้อเดียวในตลาดที่ไม่เคยเปลี่ยนชื่อรุ่นมา 25 ปีแล้ว
ครับ
เท่าที่ลองเนี่ยมันแต่ละปีเนี่ยมันมีความเปลี่ยนแปลงมาเรื่อยๆหรือเปล่า
ก็มี feel เปลี่ยนแปลงเรื่อยๆครับ
ที่เปลี่ยนแปลง
feel
สิ่งที่เปลี่ยนแปลงชัดเจนในแต่ละปีอะว่ามันน่าจะมีเรื่องอะไรเรื่อง
ครับ เป็นเรื่องของสปิน
สปิน
สปินที่ลูกสั้นอาจจะมากขึ้นเพราะว่า
อ่า
สมัยใหม่มานี้กรีนก็ทำค่อนข้างแข็งขึ้นแล้วก็ระยะไกลขึ้น
อ่า แล้วเป็นจริงเดี๋ยวที่เขาบอกว่าเขาพยายามควบคุมระยะไม่ให้มันวูบวาบอ่ะเพราะว่าเดี๋ยวโปรเวลาไปใช้งานจะมีปัญหา
ครับ
พวกระยะโดยเฉพาะระยะพวกเหล็กสั้นอะไรเงี้ย
พวกเหล็กครับโดยเป็นอาชีพแล้วเนี่ยเรื่องของความสม่ำเสมอมันเป็นในการควบคุมอยู่แล้วครับ
อือฮึ
ซึ่งถ้าเกิด ลูกอย่างลูกรุ่นใหม่มาอย่างเงี้ยมันตอบโจทย์เราเพราะว่าเราต้องการความสม่ำเสมอในการตีเหล็กหรือว่าพวกเวทลูกสปินลูกสั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า อืม อืมอืมเพราะถ้าระยะมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานี่น่าจะงงอยู่นะ
มันก็จะคุมยากใช่ครับใช่
งั้นแสดงว่าที่เขาพยายามพัฒนามาตลอดคือเรื่องความสม่ำเสมอในหนึ่งกล่องเนี่ยตีไป
ครับ
ถ้าเราไม่ได้สวิงผิดเพี้ยนหรือว่า tempo ไม่ได้เพี้ยนอะไรเงี้ยมันก็ควรจะไปที่เดิมๆ
ครับ ที่เดิมใช่ครับ
ที่เดิมๆก็คือเป็น concept ในการออกแบบลูกกอล์ฟของเขาอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับทีนี้ไอตัว
ครับใช่ครับ
Pro V1X รุ่นใหม่ที่ลองเท่าที่ลองเทียบกับตัวเก่า
ครับ
มันมีอะไรที่แตกต่างกันชัดเจนมากๆครับ
สำหรับใน feeling ของผมนะครับก็เรื่องของลูกสั้นสปินมากขึ้น
อืม แล้วช็อตการเล่นลูกสั้นเนี่ยที่แตกต่างกันเนี่ยมันเห็นชัดเจนตั้งแต่ระยะกี่หลาขึ้นไปอ่ะ
ตั้งแต่ระยะ10หลา15หลาขึ้นไปใช่ครับ
อ๋อเหรออ๋อ มันเห็น action เวลาที่มันขึ้นไปบนกรีนแล้วมันหยุดเร็วขึ้น
มันที่ชัดเจนสำหรับผมเลยคือ feel เวลาลูกไม้เวลาไม้โดนกระทบกับลูกอะมันทำให้
อืม
feel นุ่มขึ้น
อ่าอันนี้คือ
นุ่มขึ้นแล้วก็ตกหยุดขึ้น
Pro V1X
Pro V1X ใช่ครับ
แล้ว Pro V1 นี่ได้ลองเยอะขนาดไหนไม่รู้
ได้น้อยกว่าครับเพราะว่าปกติตี
น้อยกว่า
X อยู่แล้วครับแล้วก็
อ๋อเทคอยู่แล้ว
V1 ก็ได้ลองพวกระยะไกลแต่ว่าผมตีแล้วมันต่ำไป
อื ม
flight ball ต่ำไป
อ่า
X มันจะช่วยให้มัน flight ball สูงขึ้น
ที่เขาบอกจริงไหมเวลาที่เขาให้เลือก Pro V1 กับ Pro V1X เนี่ยเขาบอกว่าถ้าคนที่ตี flight ball สูงอ่ะให้มาเลือก Pro V1 ถ้าตี flight ball ไม่สูงมากไปเลือก
ครับ
Pro V1X ถ้าเคยลองตีมันแตกต่างกันชัดเจนไหม flight ball
แตกต่างครับแตกต่างก็
อ่า
โดยตัวเองแล้วก็ลองมาแล้วก็รู้สึกว่ามันแตกต่างชัดเจนแล้วก็
อ่าก็คือ X สูงกว่าตามที่เขาแนะนำมา
ใช่ใช่ X สูงกว่าเพราะว่า spin เยอะกว่า
อืม
ครับ
แล้วว่าตี short ตี driver อะไรเงี้ย X มันจะรู้สึก firm กว่าไหมหรือว่า X กับ 1 ก็คล้ายๆกัน
Feel X มันจะแข็งกว่านิดนึงครับถ้าเวลาตี
แข็งกว่านิดนึงนะ
ลูก driver
อ่า
ระยะไกลอย่างเงี้ยครับ
แล้วได้เคยใช้พวก Left Dash อะไรยัง
มีครับแต่ว่าผมตีแล้วมันลูกมัน low spin เกิน
อ๋อ
ครับ
อ่า
ได้ระยะแต่ว่ามัน low spin เวลาตีขึ้นกรีนแล้วมันตกไม่อยู่
อ๋อโอเค
ครับ
แต่แล้ว feel เวลา driver เข้าไป Impact ของ Left Dash นี่เป็นยังไง
ก็คล้ายๆคล้ายๆ
firm กว่าไหม
X ครับอาจจะ firm กว่านิดนึงแต่ว่าลูกที่มันไปมันเป็น
คล้ายๆ X นะ อ่า
low spin ครับ
อ๋อเมื่อกี้พูดถึงเรื่องลูกสั้นละทีนี้ลูกช็อตอื่นๆเช่นตี
ครับ
driver เป็นไง flight ball เป็นยังไงเท่าที่เทียบกับตัวเก่า
ถ้าเทียบกับตัวเก่าถ้าเป็น X เหมือนกันก็ตัวใหม่อาจจะลอยขึ้นนิดนึง
อ่าลอยขึ้นนิดนึงนะ
เพราะว่ามันเพิ่ม spin ใช่ไหมครับแล้วก็ลอยขึ้นนิดนึงส่วนลูกสั้นก็
อืม
spin เยอะขึ้นมันก็ต้องนุ่มขึ้น
อ่าแล้วพ
มันจะแตกต่างกันกับรุ่นเก่า
วกเหล็กกลางถึงเหล็กยาวอะไรเงี้ยตีแล้วเป็นไงบ้าง
เหล็กกลางก็ คุม spin ง่ายกว่าครับ
อ่า
เพราะว่า spin มันเวลาพอ spin มากขึ้นเวลาเราตีพวก เหล็กกลางเหล็กยาวอะไรเงี้ยไอระยะที่ว่า carry มันจะเกาะกลุ่มกันมากขึ้น
อ๋อ โอเคอันนี้ก็เป็นความแตกต่างส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ spin เนอะเท่าที่ฟังมา
ครับ spin เป็นหลัก
แล้วก็ความคงเส้นคงวานี่ก็เป็นมาตรฐานที่เขาพยายามรักษาไว้มาตลอดอยู่แล้ว
ใช่ใช่ครับ
ถามนิดนึงเคยไปตียี่ห้ออื่นไหมไม่ได้ตีในการแข่งขันนะ
ครับครับครับเคยลองเคยลอง
ระยะมันวูบวาบไหม
มัน
เวลาที่เล่นเหล็กสั้นอะไรเงี้ยเหมือนตีไปเฮ้ยระยะมัน เคยตีอันเนี้ยได้เท่านี้แต่ระยะมันไม่ใช่อย่างเงี้ย
เคยลองยี่ห้ออื่นครับแต่ว่าเป็นลูก
ไม่ต้องบอกชื่อยี่ห้อก็ได้
สั้นลูกสั้นลูกสั้นรอบกรีนลูกพัตต์อะไรเงี้ยครับมัน feel มันแตกต่างครับ
อ่าลูกสั้น อ่า
มันคุม spin ได้ไม่ดีเท่าอย่างเงี้ยครับ
อ๋อแล้วระยะ carry อ่ะ
ระยะก็ บางลูกโดนดีก็ไกลไปเลย
เอาเหรอโอ้ก็มีปัญหาสิ
เพราะว่าบางทีมัน ครับมันก็แบบ feel มันต่างกันนิดนึงอะไรเงี้ยครับอยู่ที่คนชอบด้วย
อ่า อ๋อก็คืออันนี้ยืนยันจากโปรเพชรสดมนะว่าเขาพยายามรักษาความสม่ำเสมอ
ใช่ใช่ครับ
สม่ำเสมอในการผลิตลูกกอล์ฟให้มันได้มาตรฐานทั้งกล่องเลย
ครับ ครับ
นะทั้งกล่องเลยพยายามทำให้ระยะเนี่ยมันคงเส้นคงวาไม่ปวดหัวเวลาที่โปรจะต้องหยุดพักเบรกแล้วก็เอาลูกใหม่มาใช้แล้วก็ต้องไปแข่งอะไรเงี้ยครับ
ครับ
เพราะเปิดตัวมาช่วงนี้แล้วเข้าฤดูการแข่งขันเลยถ้าลูกกอล์ฟมาแล้วระยะเพี้ยนนี่ก็ปวดหัวเหมือนกันนะ
ใช่แล้วก็ต้องใช้เวลาปรับตัวพอสมควร
อ่าโอเค
ครับ
นี่ถามเป็นความรู้นิดนึงมีหลายคนสงสัยละอันนี้ตอบเองไม่ได้ ว่าระดับมืออาชีพเนี่ยเวลาใช้ลูกกอล์ฟลูกหนึ่งอ่ะเขาใช้กันกี่หลุม
ก็จริงๆแล้วแต่คนแล้วแต่สนามสำหรับ
อืม
ตัวผมเองก็6หลุม9หลุมเปลี่ยนทีอะไรเงี้ยครับแต่แล้วแต่สนามด้วยว่าสนามนั้นสั้นหรือเปล่าถ้าสนามสั้นเราก็ขึ้น wedge เยอะ พอขึ้น wedge เยอะมันตีกันลูกเยอะมันก็อาจจะต้องเปลี่
อืม อ่า
ยนบ่อยขึ้น
แล้วมันเป็นความจริงไหมว่าพอใช้สมมติว่าใช้ลูกกอล์ฟด้วยนานๆหลายๆรอบอ่ะแต่ใช้ทั้ง18หลุมเนี่ยมัน
ครับ ครับ ครับ
performance มันจะเปลี่ยนไปนี่มันเปลี่ยนไปในด้านไหนที่เรารู้สึกว่าสัมผัสได้ชัดเจนอะไรเงี้ย
มัน ผมว่าจริงๆใช้ไปสัก9หลุมแล้วเปลี่ยนเป็นอีกลูกหนึ่งลูกใหม่เงี้ยมันก็แบบ feel มันต่างกันนิดนึง
อ่า
ลูกใหม่มันจะให้ feel ที่แบบ ลูกมันโดนแล้วมันพุ่งไปกว่า
อ๋อ
ครับ เหมือนไอ้รอยบุ๋มมันยังแบบมีความหนึบ
อืมอืม
หนึบกว่าอันเก่าอะไรเงี้ยครับ
อ๋อก็ส่วนใหญ่ก็ถ้าลูกกอล์ฟไม่ได้หายไม่ได้ตกน้ำก็ส่วนใหญ่ก็อยู่ระหว่าง6
ครับ
ถึง 9ประมาณนี้
6 ถึง 9ครับแล้วแต่สนามด้วยครับถ้าเราขึ้นเหล็กสั้นเยอะก็อาจจะ 3-4หลุมอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ ก็คอยสังเกตหยิบมาดูปั๊บถ้ามันช้ำปั๊บอ้าวลูกนี้ไม่เอา
คอยสังเกตใช่ใช่ใช่ ครับครับ
ไม่เอาไม่ใช้ละก็ขึ้นลูกใหม่เลย
ครับ ใช่ครับ
อ่าเป็นเรื่องที่บางทีผมก็ทดสอบเองไม่ได้นะต้องให้คนที่เขาสามารถตี flight ball ได้คงเส้นคงวากับระยะสม่ำเสมอได้เนี่ยเป็นคนบอกข้อมูลตรงนี้มานะครับอีกนิดนึงถามนิดนึงโปรสดมเนี่ยสามารถคุมระยะเหล็กพวกลูกสั้นต่างๆเนี่ยไม่รู้จริงว่าระดับโปรนักกอล์ฟมืออาชีพน่ะ สามารถคุมความละเอียดได้เป็นหน่วยเป็นหลาเลยเช่นสามารถตี30หลา31หลาอะไรเงี้ย29หลานี่
ก็จริงครับจริงเพราะว่ามันอยู่ที่จริงๆมันรับรู้ได้ถึง
อืม
feel เข้าลูกแล้วแล้วก็ backswing ขึ้นเท่าไหร่แล้วก็follow
อืม
through เท่าไหร่อะไรเงี้ยครับ
อ๋อมันรับรู้ตอนขึ้น backswing ล้นไปนิดนึง
อ่า
ขาดไปนิดนึง
ครับแล้วก็ตอนเข้าลูกอะไรเงี้ยครับ
เขาลูกแน่นไปหรือว่าบางไปอย่างเงี้ย
หนาไปบางไปใช่ครับ
อ่า เหมือนเคยคุยกับโปรหลายคนบางคนเขาเข้าลูกปั๊บนี่เขารู้เลยว่าอันเนี้ย spin น้อยไปนิดนึงเข้าลูกแล้วมัน
มันจะ
ใช่ไหม
ใช่ครับมันจะรับรู้ได้ครับ
อ๋อ ก็
flight ball ก็จะบอกว่าเข้าลูกดีไม่ดีครับ
อันนี้เกิดจากการสังเกตหรือว่าเกิดจากการซ้อมบ่อยจนมันรับรู้เลยว่ามันต้องเป็น
ก็ซ้อมหลักๆคือซ้อมแล้วก็สังเกต
feeling แบบนี้ อ่า
ทุกลูกที่เราซ้อมไปครับ
เพราะฉะนั้นนักกอล์ฟถ้าอยากเล่น ลูกสั้นดีๆเนี่ยต้องลองสังเกต
ครับสังเกต
feel ในการ backswing ใช่ไหมในการเข้าบอลอะไรต่างๆด้วยนะครับก็ทำให้
ครับใช่ feel เข้าลูก
เล่นกอล์ฟได้มีความแม่นยำเฉียบคมเท่าโปรเพชรสดมนะครับวันนี้ขอบคุณโปรเพชรมากครับ
ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ยินดีครับสวัสดีครับ
มีคำถามหนึ่งนะครับที่นักกอล์ฟสงสัยกันมากนะครับว่าลูกกอล์ฟลูกหนึ่งเนี่ย จะสามารถสร้างให้ตัวเวลาตี driver spin ต่ำแต่ตี wedge spin สูงทำได้ยังไงลูกกอล์ฟรุ่นเดียวกัน มันจะรู้ได้ไงว่าอันนี้เป็น driver ตีแล้ว spin ต่ำอันนี้เป็น wedge ตีแล้ว spin ต้องสูงมันมีเทคนิคทางวิศวกรรมนะครับอันนี้ต้อง เลยชวนคุณมี่นะครับมาสอบถามว่าเทคนิคการผลิตมันเป็นยังไงครับ
อันนี้เทคนิคการผลิตคือการออกแบบโครงสร้างให้มีในระดับความแข็งที่แตกต่างกันครับคือแกนในหลายๆชั้นเนี่ยหรือความแข็งของแกนเนี่ยและเปลือกนอกที่มีการไล่ระดับความแข็งมันจะเป็นตัวกำหนด
นะ
spin ในแต่ละช็อตตั้งแต่ driver ถึงช็อตสั้นนะครับเมื่อตี
อืมอืม
wedge นะครับ
ครับ
เราก็พยายามทำให้ความสัมพันธ์ตรงนี้มันเป็นกราฟที่ชันขึ้นเรื่อยๆคือเมื่อตี driver spin ต่ำเท่าที่เป็นไปได้แล้วก็ wedge spin สูงที่สุดแต่ก็สูงอย่างเหมาะสมนะครับไม่สูงเกินไป
อืม อืม อ่า ครับ ก็อันนี้ผมขอเสริมนิดนึงก็คือว่าหลายคนอาจจะไม่รู้ว่า ตัว spin ของ driver เนี่ยมันเกิดจากการทำงานร่วมกับแกนกลางของลูกกอล์ฟด้วย แต่ spin ของ wedge เนี่ยมันอยู่ที่เปลือก เพราะว่าตัว ความแรงในการ Impact มันไม่ได้เยอะเท่า driver อะไรเงี้ยครับก็คือผมไม่รู้เข้าใจถูกป่ะนะว่า เปลือกของลูกกอล์ฟ Pro V1 หรือ Pro V1X เนี่ยเป็นเปลือกที่ค่อนข้างนุ่มแล้วก็ผลิตด้วย ขั้นตอนการผลิตที่ แพงเหมือนกันนะมันเป็นอะไรครับ
เปลือกของ Pro V1 และ Pro V1X เนี่ยจริงๆวัสดุเป็นประเภทเดียวกันเป็นยูริเทนเราเรียกว่า cast urethane ก็คือยูริเทนที่แบบหล่อเราจะมีแบบคือเป็นโมนะครับเป็นแบบ
อ่า
ในการหล่อเปลือก
อืม อืมฮะ
แล้วเราก็เทยูริเทนสูตรที่เราผสมเอง
อ่า
นะครับอันนี้ไม่ได้ซื้อจากที่ไหนนะครับทางบริษัทเราคิดค้นสูตรเคมีเองทั้งหมด
ครับ ฮะ
นะครับแล้วเทแบบลงไปเพื่อผลิตนะเพราะฉะนั้นจริงๆทั้งสองรุ่นเนี่ยเปลือกเป็นวัสดุเดียวกันแค่รอยบุ๋มเนี่ย
อ่า
dimple ไม่เหมือนกัน
ก็เป็น cast urethane เท่าที่รู้ในตลาดตอนนี้มียูรีเทนอยู่ 2 ระบบนะ มี cast urethane กับ thermoset
ครับ
เห็นบอกว่า cast urethane นี่ต้นทุนผลิตแพงกว่า
ต้นทุนผลิตแพงกว่าเพราะว่าถ้ามันผิดพลาดในการผลิตเนี่ยมันไม่สามารถนำกลับมาใช้ได้ใหม่ได้นะครับแต่การผลิตอีกแบบนึงเนี่ยสามารถหล่อมาใช้ใหม่ได้แล้วก็
อ๋อ
ข้อดีคือของ cast urethane เนี่ยเราสามารถกำหนดสเปค
ฮะ
ให้มัน spin ให้มันนุ่มเนี่ยตามที่เราต้องการได้ทั้งหมด
อ่าอ๋อ
นะครับ แต่ส่วนอีกแบบนึงเนี่ยมันจะเป็นยูริเทนที่เป็นยูริเทนสำเร็จรูปครับเอามาหลอมก็จะควบคุมได้ไม่ทั้งหมด
อ๋อ
นะครับ
อ๋อ ถ้าใครไม่เข้าใจว่าเอ๊ะทำไมมันเอากลับมาหลอมใหม่ไม่ได้ให้คิดถึงอย่างนี้นะครับน้ำแข็งกับไข่ต้ม ไข่ต้มเนี่ยถ้าต้มแล้วมันแข็งมาแล้วเนี่ยมันทำให้กลับมาเหลวไม่ได้แต่น้ำแข็งเนี่ยถ้าแช่แข็งแล้วเนี่ยมันกลับมาทำให้มันเหลวได้ cast urethane ก็คือว่าพอผลิตไปแล้วเนี่ยเสียปั๊บเสียเลยเหมือนไข่ต้มอ่ะ มันแข็งแล้วมันเอากลับมาทำให้มันเหลวใหม่เหมือนเดิมไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยครับก็เลยทำให้ต้นทุนมันแพงและทำให้อัตรา spin ของ Pro V1 กับ Pro V1X นี้ค่อนข้างดีเพราะว่าเกิดจาก การผลิตแล้วก็มีมาตรฐานด้วย
ครับจริงๆแล้วในการผลิตเราเนี่ยมีการควบคุมทุกขั้นตอนตั้งแต่แกนในจนถึงเปลือกนอก
นะครับ อืม
หลายขั้นตอนมากนะครับเป็นถ้า X เนี่ยเป็น100ขั้นตอนนะครับ
อืม
ทั้งตรวจสอบทั้งความแข็งน้ำหนักต่างๆนะครับให้มันตรงตามที่เราต้องการมากที่สุด
ครับ ผมเคยไปดูโรงงานนะกว่าที่ลูกกอล์ฟหนึ่งลูกเนี่ยใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ยกว่าจะออกมาสแตมป์โลโก้เรียบร้อยเนี่ยผมว่าเกินอย่างน้อย2วันหรือมากกว่านะใช่ไหม
ครับประมาณนั้นนะครับใช้เวลาพอสมควร
เหมือนกับเข้าไปปุ๊บแล้วก็ผ่านแต่ละขั้นตอนผ่านการอบแล้วรอให้มันเซ็ตตัวแล้วไปขบวนการนี้มา QC ไปนู่นไปนี่เนี่ย มี2วันนะต่อหนึ่งลูกนะใช่ไหม
ครับ ใช้เวลาค่อนข้างเยอะใช่ครับ
หรือว่ามากกว่า2วันถ้าผมจำ
ไม่ประมาณวันถึง2วันครับ
ผมถ้าผมจำไม่ผิดประมาณ2วันเพราะว่าบางอย่างมันต้องรอยเซตตัว
ไม่ได้มากกว่านั้น ใช่ครับ
ถ้าไม่เซตตัวมันจะไป อีก process หนึ่งไม่ได้อะไรเงี้ยครับ
ขั้นไม่ได้ และทุกขั้นเนี่ยเราจะมีการตรวจสอบทุกรูปแบบเลยแล้วขั้นสุดท้ายเนี่ยเราก็ยังเอ็กซเรย์ลูกกอล์ฟด้วยว่าแกนในมันอยู่ตรงศูนย์หรือเปล่านะครับก่อนที่จะ
อ่า อ่ามี
มาสแตมป์ และสุดท้ายสุดเนี่ยต้องมีคนมานั่งดูรายละเอียดอีกนิดนึงแม้กระทั่งรอยสแตมป์โลโก้ว่าตรงตำแหน่งไหมนะครับมีอะไรผิดพลาด
เหมือน อืม อ๋อถ้าไม่ตรงคัดออก
คัดออกด้วย
ไม่ตรงคัดออก
คัดออกอีก
คัดออกแล้วไปไหนอ่ะ
คัดออกก็ถ้าเป็นไม่ตรงตามสเปคมากๆเราก็ทำลายครับแต่
อ๋อ
ถ้ามันยังพอดีอยู่อาจจะเป็นลูกซ้อม
อ๋อลูกซ้อม
เป็นลูกสำหรับ fitting
ลูก practice อะไรเงี้ยที่เห็นทั่วๆไปเงี้ยอ๋อโอเคครับก็นี้ก็เป็นคำตอบนะครับว่า
นะครับ practice ใช่ครับ
เป็นไปได้ไงที่ลูกกอล์ฟ รุ่นเดียวกัน ไปตี driver spin ต่ำไปตี wedge spin สูงอะไรเงี้ยครับอันนี้ก็คือเป็นคำตอบเป็นการเทคนิคการออกแบบแล้วก็การผลิตของลูกกอล์ฟแบรนด์ Pro V1 นะครับในรุ่น Pro V1 กับ Pro V1X นะครับวันนี้ขอบคุณคุณมี่มากนะครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ